สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี เอฟ ซี สวัสดีครับบ่าวสักกำลังจะไปสวนจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์บ่าวสักหน่อยเด้อเป็นกำลังใจให้บ่าวสักแหน่ อืม สวัสดีครับพงหลานดวงใจสวัสดีครับ ขอบคุณนะครับที่ขอเป็นกำลังใจให้บ่าวสัก ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณครับสามหลานดวงใจขอบคุณครับ สวัสดีครับดอกคูณไปสวนบ่เพิ่นว่า ขอบคุณครับดอกคูณ เย่เย่เพิ่นว่าขอบคุณหลายๆเด้อดอกคูณสบายดีเพิ่นว่า ไปนำบ่ซักบ่ดอกคูณ